Chippo fanmade ตอน หักมุมโคตรกาว
เฮ้ยวันนี้วันดีวันนี้เป็นวันเสาร์พ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้าน วันนี้ไม่ต้องมาเรียนด้วยนะเนี่ยวันดีจริงๆ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู นี่ควักเอง
โหไอ้ควักมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะเนี่ย
เอาเล่นเป็นไรล่ะเป็ด เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดู นี่ควักเอง หูหนวกหรือไงเนี่ย
จริงด้วยโทษด้วยนะไอ้ควัก
KO
ไอ้แขวกนี่ว่าแต่เองมาทำอะไรเนี่ย
ไม่บอกนี่คือความลับทางราชการ
เฮ้ยไอ้ควักบอกมาตรงๆไม่งั้นข้าต่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้ก้าวร้าวอ่ะ หรือจะเอาฮะหรือจะเอา
น่าข้าล้อเล่นหรอกน่าข้าอยู่ทำอะไรแบบนั้นแน่
รอดตัวไปนะเองอ่ะ จะว่าไปเป็ดไปโรงเรียนกับเราไหม
ไปเพื่อวันนี้วันหยุด
เฮ้ยเป็ดขยับมาใกล้ๆดิ
ไอ้มาตรงนี้กูว่ามึงต้องจะเล่นกูแน่เลย
นี่เองจะมาดีๆหรือเองจะมาด้วยน้ำตา มาดีๆก็ได้ครับ เสร็จโจรไอ้เป็ดโดนเราเล่นแน่
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้เองพึมพำอะไรคนเดียว
คนที่จะโดนหมัดบันไฟของข้าอย่างเจ้าน่ะ ไม่มีสิทธิ์ต้องรู้อะไรหรอก
เอาฮึบ
เอาคืออันนี้มันอะไรกัน ร้ายกาจยิ่งนัก เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไงบักเป็ด
เพราะว่าข้ารู้อยู่แล้วยังไงล่ะว่าเจ้าจะต่อยข้า
ข้าก็รู้เหมือนกันว่าเจ้ารู้ว่าข้าจะต่อยเจ้า
งั้นข้าก็รู้ว่าเจ้ารู้ว่าข้ารู้
งั้นข้าก็รู้เหมือนกันว่าเจ้ารู้ว่าข้ารู้ ว่าเจ้ารู้ว่าข้ารู้
นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
จังหวะที่เผลอของไอ้เป็ดแล้วได้เวลากระโดดถีบหน้าฮึบ ฮยา
เพื่อรายการยิ่งนัก
เอง เราเป็นฝ่ายชนะเว้ย
แม่มันไปแล้วใช่ไหมอ่ะ โอ้ยตั้งแต่เมื่อกี้เจ็บหนักมากเลยนะเนี่ย คือก็บ้าแล้วแล้วทนได้อยู่หรอกหนาขนาดนี้ ได้เวลาแก้แค้น แต่ก่อนอื่นทำตัวให้ตรงแป๊บ
อะสัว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 เอ้ย
ไม่ได้นี่หว่า กูติดไม่ใช่ครูโย่งลืมไป
กูไปดีๆก็ได้วะ เฮ้ยในที่สุด ก็สามารถตบหน้าเป็ดได้ มันคงจะไม่รอดหรอกมั้ง
สวัสดีปีใหม่
เอาเฮ้ยไอเป็ดกำลังจะมานี่หว่าต้องรีบหาที่แอบ
เป็ดมาแล้ว ดูสิไอ้ควัก เอ็งอยู่ไหนมาให้ข้าแก้แค้นซะดีๆ
มันคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง
เอ๊ะเสียงใครนะเมื่อกี้ ข้ารู้นะว่าเจ้าอยู่ไหนอ่ะบัก
ข้าก็รู้เหมือนกันว่าเจ้ารู้ ว่าข้ารู้
ข้าก็รู้เหมือนกันว่าเจ้ารู้ว่าข้ารู้ว่าเจ้ารู้
นี่มันกลับมามุกเดิมได้ไงวะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนถ้ามันกลับมามุกเดิมเดี๋ยวนี้ ก็ต้องแปลว่าต้องเดินเช็คให้ทั่วละ เฮ้เห็นอะไรขาวๆที่อยู่ต้นไม้นั่นน่ะ กูเจอมึงแล้วไอ้ควัก
โดนนี่ไปซะเถอะไอ้ควัก
ลูกบอลเก่งจิ เป็นไงล่ะไอ้ควักโดนลูกบอลเก่งจิไป ไอ้ควัก ฮัลโหล และกูก็ไม่ใช่ควัก กูคือบักเป็ด